Digital Guide คืออะไรจำเป็นไหมในการฝังรากเทียม วันนี้หมอโชคมีคำตอบครับ สวัสดีครับ สวัสดีคร
สวัสดีครับ สัวัสดีครับคุณหมอโชค
บ วันนี้พี่หมอโชคก็ว่างนะครับ ก็มาเชิญพี่หมอเซี้ยออกรายการอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องอะไรเป็นความรู้ให้กับผู้ชมทางบ้านดีครับ
ครับวันนี้เราจะมาคุยเรื่องของการทำตัวเขาเรียกว่าไกด์สำหรับการวางแผนในการฝังรากฟันเทียม
อ๋อ Digital Guide Digital Guide ใช่
Digital Guide Digital Guide
นะครับ
ก็จะเป็นตัวที่กำหนดตำแหน่งในการฝังรากเทียมให้ตรงกับตำแหน่งที่เราต้องการในช่องปากเลยอย่างนี้ครับ
ก็จะมีภาพตัวอย่างให้ดู
ใช่เราจะมีภาพตัวอย่างให้ดูชิอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
ทีนี้ <coughs> ตัวนี้มันมีข้อดีอย่างไรบ้างก็คือหนึ่งเราจะทำให้เราประหยัดเวลาในการทำงานครับคุณหมอโชคเพราะว่าตำแหน่งมันถูกวางแผนมาในคอมพิวเตอร์หมดแล้วเราก็จะวางแผนใส่รากเทียมตรงตำแหน่งนี้เลย
ได้แม่นยำขึ้น
ถูกต้องครับคนไข้ก็จะบาดเจ็บน้อยเนื่องจากว่าตำแหน่งในการที่เราจะต้องเปิดแผลเพื่อฝังรากฟันเทียมมันก็จะมีขนาดเล็กลงแผลที่เล็กลง
ครับ
ระยะเวลาในการทำที่สั้นลงทำให้เกิดความเจ็บปวดที่น้อยลง
ใช้เวลาเร็วขึ้น
ครับถูกต้องครับ ทีนี้ <coughs> ข้อเสียของมันก็คือว่าเราอาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายในส่วนของการวางแผนเพื่อการทำตัว stent หรือว่าไกด์ตัวนี้ขึ้นมาถูกต้องครับ
ค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้น เพราะว่าต้องส่งไปให้ technician ทำใช่ไหม
ใช่ครับเราจะต้องวางแผนโดยการเก็บข้อมูลในช่องปากลักษณะทางเอ็กซเรย์ CT สแกนเพื่อวางแผนแล้วก็กำหนดแนวนำสำหรับการวางแผนฝังรากฟันเทียม
อืม
ครับในบางกรณีเราจะสามารถฝังโดยที่ไม่จำเป็นต้องเปิดแผ่นเหงือกเลยครับคนไข้ก็จะเจ็บน้อยไม่มีแผลเย็บ
มากๆเลยอย่างนั้น
ถูกต้องครับแต่บางกรณีเรายังจำเป็นต้องทำนะครับโดยเฉพาะในกรณีที่คนไข้ถอนฟันไปนานแล้วแล้วก็กระดูกมันหายไปเยอะพวกนี้จะต้องมีการเสริมกระดูกเทียมร่วมด้วยครับ
แล้วหมอเซี้ย อันนี้ข้อดีข้อด้อยหมดแล้วข้อดีก็คือว่าเจ็บน้อย
ถูกต้องครับ
แล้วก็ทำงานได้อย่างรวดเร็วนะครับมีความแม่นยำ
ทำงานง่ายขึ้นใช่คนไข้บาดเจ็บน้อยมีความแม่นยำอ๋อในอีกกรณีหนึ่งครับคุณหมอโชคในกรณีที่รากฟันสองซี่เราชิดกันมากๆเราต้องการฝังตำแหน่งให้ได้เป๊ะๆแบบตรงนี้เท่านั้นนะแบบไม่ให้มี
อ๋อ
error เลยพวกนี้ตัวนี้จะช่วยงานได้
อ๋อคือ ในกรณีที่ชิดกันมากๆใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ หรือในกรณีที่แบบว่ารากฟันเทียมในบริเวณฟันหน้าที่ต้องการความสวยงามและตำแหน่งที่แม่นยำมากๆคือฝังปุ๊บต่อฟันเลยพวกนี้
แม่นยำมากๆอย่างนั้นก็คือจำเป็น
พวกนี้ก็คือเราวางแผนมาก่อนได้ ครับ
ทีนี้พูดถึงข้อดีเรียบร้อยแล้วคือดีมากก็ดีมีความแม่นยำแล้วทีนี้ข้อด้อยที่เมื่อกี้เราคุยกันแล้วคือมีเรื่อง ค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้น
ใช่ค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นกับอีกอันหนึ่งที่เราต้องเผื่อไว้ก็คือว่ามันยังคงมี error เล็กๆน้อยๆที่จะต้องใช้ความสามารถหรือประสบการณ์ของคุณหมอในการฝังรากฟันเทียมอยู่
แล้วก็ความ วางแผนที่ดีทั้งระหว่างคุณหมอกับ technician ด้วยถูกไหมครับ
Technician ใช่ครับช่างทันตกรรมก็อาจจะต้องวางแผนให้เขาเรียกว่าสอดคล้องไปกับที่เราวางแผนให้ตรงตามเป๊ะนั้น
ค่าใช้จ่ายอีกเรื่องนึงเรื่องระยะเวลาด้วยไหมครับเพราะว่าอย่างบางถ้าเป็นเคสปกติที่อย่างพี่หมอทำหรือพี่หมอปกติทำเนี่ยเราก็ปั่นได้เลย
เรื่องระยะเวลาครับ ครับ ใช่เรามาถึงปุ๊บถ้าเกิดว่ามันเป็นเคสที่ตรงไปตรงมาไม่ได้มีหลายซี่ไม่จำเป็นต้องวางแผนก่อนเราสามารถที่จะฝังรากฟันเทียมวันนั้นได้เลย
อ่า
ครับแล้วก็ขึ้นกับประสบการณ์ของคุณหมอด้วยคุณหมอบางคนถ้าเริ่มทำใหม่ๆก็อาจจะต้องเริ่มจากการทำตัวนี้ก่อน
อ่า
ครับแต่ในหนึ่งซี่ก็คือถ้าเรามีประสบการณ์ในการทำงานมา ระยะหนึ่งเราไม่จำเป็นต้องทำนะครับ
ครับอ๋อเพราะฉะนั้นจริงๆก็คือ Digital Guide เนี่ยข้อดีก็มีเยอะแต่ข้อด้อยก็คือมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นแล้วก็ต้องเผื่อระยะเวลา
ใช่และเสียเวลา ถูกต้องครับ
ที่มากขึ้นแทนที่จะ
ได้รากฟันเทียม
มาถึง ฝังรากเทียมเลยก็กลายเป็นต้องพิมพ์ปากรอถูกไหมครับ
ใช่ ใช่ครับเอ็กซเรย์วางแผนกว่าจะปริ้นตัวนั้นออกมาได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า อืมครับแล้วค่าใช้จ่ายต่อเคสเนี่ยหมอเสียประมาณเท่าไหร่อะครับ
ค่าใช้จ่ายนี่ขึ้นอยู่กับตำแหน่งที่เราจะใส่รากฟันเทียม สมมติว่าจำนวนในการฝังรากฟันเทียมเยอะเนี่ยราคามันก็จะสูงขึ้นตามจำนวนของการ
อ่า อ่า
ฝังรากฟันเทียมนั้น
อืม
ครับหรือในบางกรณี ในบางแลบเขาก็จะคิดเป็นราคาเหมา สมมติว่าคนไข้ทำทั้งฟันบนและฟันล่างเขาก็จะมีราคาโปรโมชั่นให้
อ๋อครับแล้ว Digital Guide เนี่ยก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อด้อยอย่างหมอเสียเองเนี่ยได้เลือกใช้ในเคสไหนบ้างอะครับ
ส่วนใหญ่ที่ผมใช้ก็คือเป็นเคสที่เราจะต้องวางแผนฝังหลายๆตัว ต้องการฝังให้ขนานกัน
อ่า
หรือคนไข้มีกระดูกหนามากๆที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องเปิดตัวเหงือกเลยกรณีแบบนี้เราใช้ตัว Digital Guide เนี่ยจะทำให้เราสามารถฝังตำแหน่งนั้นโดยที่ไม่ต้องเปิดเหงือกได้เลย
อ๋อ
คนไข้ก็จะบาดเจ็บน้อยเท่าที่ทำมาทั้งหมดคนไข้จะ happy มากเพราะว่าแทบจะไม่มีแผลเลยครับ
ครับ
ครับ
แปลว่าไม่ได้ใช้ทุกเคสที่หมอเสียจะใช้ถูกไหมครับ
ใช่แล้วผมว่าน่าจะขึ้นกับวิจารณญาณของคุณหมอแล้วก็ประสบการณ์ในการทำงานอีกครับคุณหมอโชค
อ่าอย่างเอาง่ายๆจริงๆก็คือว่า หมอเซียนี่ไม่ได้เลือกใช้ทุกเคสเคสที่จำเป็นเราถึงจะเลือกใช้เพื่อให้เกิดข้อดีสูงสุด
ใช่ครับให้เป็นประโยชน์กับคนไข้สูงสุดเนี่ย
อืม อย่างที่เราคุยกันจริงมันมี error ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นใน error ของ Digital Guide เนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกเคส
ใช่ครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นแนะนำให้ปรึกษากับคุณหมอว่าเรามีความจำเป็นที่จะต้องใช้ในส่วนตัวนี้ไหมการใช้ Digital Guide จะทำให้เราบาดเจ็บน้อยลงไหม
อืม
ถ้า Digital Guide ตอบโจทย์เราใช่ผมแนะนำให้ทำเพราะว่าบาดเจ็บน้อยทำงานง่าย
ก็เป็นข้อดี ก็ อ่าแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนต้องใช้
ครับ ใช่ครับแต่ไม่ได้จำเป็นกับทุกคน
อย่างหมอเซียเองนี่ใช้ Digital Guide เนี่ย อัตราส่วนนี้ประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์นะครับของเคสทั่วไป
ประมาณ 5%
5% ก็คือไม่ได้ใช้เยอะแหละเพียงแต่ว่าเอานี้เอาเรียนตามตรงก็คือว่าโดยปกติอย่างพี่หมอกับพี่หมอเซียเองก็ไม่ได้ใช้
ใช่ครับ
Digital Guide เพียงแต่ว่าในบางเคสที่มันจำเป็นเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันเกิดประโยชน์กับคนไข้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ส่วนใหญ่พี่หมอเซียก็อาจจะแนะนำในกรณีที่จำเป็น
ใช่ครับ
อ่า
เราจะคำนึงถึงประโยชน์ที่คนไข้จะได้สูงสุดเพื่อแลกกับค่าที่เราต้องมาเสียเวลาเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม
อ่า ไม่ใช่ทุกเคสแบบโอ้จำเป็นหมดนี่มันก็แบบ
ใช่ครับ
เพราะว่าอันหนึงก็หลายตังค์อยู่ใช่ไหมครับแล้วก็เสียเวลาคนต้องมาหลายครั้ง
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับอ๋อประมาณนี้ประมาณนี้
วันนี้ก็อาจจะทำให้ตอบคำถามของผู้ชมว่า
อ่า
เอ๊ะเราจำเป็นต้องทำไหมทำไมหมอบางคนทำทุกเคสทำไม หมอบางคนไม่ทำอะไรอย่างนี้การทำได้ประโยชน์ตรงไหนบ้างก็น่าจะได้คำตอบ
จริงๆการเลือกทำหรือไม่เลือกทำเนี่ยก็เป็นประโยชน์กับคนไข้คือยังไงมันมีข้อดีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าอาจจะเสียเวลาเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มถูกไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือขึ้นอยู่กับเคส by เคสเราไม่ได้บอกว่าไม่ใช้จะดีหรือใช้จะดีถูกไหม
ใช่ ใช่ครับ
ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของคุณหมอที่ดูแลเรา
ใช่ครับ
อ๋อหมอเสียครับแล้วเราคุยกันง่ายๆก่อนดีกว่าว่าปูพื้นความรู้นิดนึง stent คืออะไรครับ
Stent ก็คือในตัวอย่างนะครับเดี๋ยวจะมีรูปให้ดูนะครับก็คือเราจะวางแผนมาแล้วว่าตำแหน่งที่เราจะฝังรากฟันเทียมเนี่ยอยู่ตรงตำแหน่งไหนบ้างให้ตรงกับตำแหน่งฟันในช่องปากครับอย่างสมมุติว่าถ้าเกิดว่าเราอยากเห็นว่าเราอยากจะฝังรากเทียมตรงเนี้ยซึ่งจริงๆแล้วตัวฟันจะขึ้นมาตรงเนี้ย
อ่า อ่า
ตำแหน่งที่เราจะทำก็คือวางแผนให้มันอยู่ตรงตำแหน่งนี้เลยเราก็จะ
อ่า
ฝังได้ตามตำแหน่งที่เราต้องการเลย
ครับ
ครับข้อมูลที่ต้องใช้ก็คือว่าเราจะต้องวางแผนว่า เราจะใช้รากเทียมกี่ตัวเราจะวางแผนตรงตำแหน่งไหนบ้างครับ ต้องใช้ภาพในช่องปากร่วมกับภาพเอ็กซเรย์3มิติในการวางแผนครับ
อ๋อ อืม
หรือว่าถ้าเราจะทำเป็น overdenture หลายๆตัวเราก็จะวางแผนมาตั้งแต่แรกแล้วว่าเราจะฝัง 1 2 3 4 ตัวให้ขนานกันเพื่อให้ตัวล็อกทั้งหมดเนี่ย ได้ประสิทธิภาพในการ ใช้งานสูงสุด
ครับ
ครับเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเอียงมันอันนี้ปุ๊บทำให้หัวตรงนี้มันเสื่อมเร็วครับคุณหมอโชค
อ่าครับอืมสุดยอดก็คือเป็นตัวนำเจาะ
ใช่ครับ
ว่าง่ายๆ
แนวนำสำหรับการฝังรากฟันเทียม
เพราะว่าจริงๆเนี่ยการฝังรากเทียมที่ดีเนี่ย
ครับ
ก็คือว่าเราต้อง วางภาพจบไว้ก่อนแล้วเราก็วางตำแหน่งฝังให้ได้ทิศทางและองศาที่ตัวรากเทียมเนี่ยจะรับแรงแล้วก็อยู่ในกระดูกแทบจะทุกจุด
ใช่ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นต้องสำคัญมากๆแน่เลยนะครับพี่หมอเสียครับแล้วมีเคสตัวอย่างไหมที่พี่หมอเสียใช้แล้วแบบ อย่างเราพิจารณาอย่างพี่หมอเสียจะพิจารณาใช้เคสไหนบ้างลองยกตัวอย่างให้ดูหน่อย
โอเคอันนี้เป็นตัวอย่างเคสที่ผมจะให้ดูว่าเราใช้ในส่วนของ Digital Guide เข้ามาช่วยในการวางแผนการรักษานะครับก็คือพอเราฝังปุ๊บมันจะได้ตำแหน่งที่มันขนานกันแล้วก็ตรงกันตามตำแหน่งที่เราวางแผน
นี่คือทีเดียว 6ซี่เลยซ้ายขวาเลย
ใช่ครับอันนี้ใช้เวลาทำไม่ถึงชั่วโมงนะครับในการทำทั้งหมดนี้แล้วก็
โห
ร่วมกับการที่พอมันเป็นแผลเล็กๆอะครับเพราะว่าเราวางแผนก็คือเราวางแผนเป็นสะพานฟันด้วยเพราะฉะนั้นตำแหน่ง1
อ่าอ่า
2 3มันข้ามซี่ไปพวกนี้มันก็อาจจะต้องใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยช่วยสำหรับการวางแผนให้ได้ตรงตำแหน่ง
อ่าอ่าอ่า
ในช่องปากครับ
นี่คือแทนที่จะโอ้อย่างพี่หมอโชคฝังเคสนี้นี่ยังไงก็มีเป็นชั่วโมงนะเพราะมันสองข้างนะเท่าไหร่นะ
ใช่ ไม่ถึงชั่วโมงเสร็จแล้วครับเพราะว่าตำแหน่ง
โอ้โห ก็คือประหยัดเวลาขึ้น
ใช่คนไข้ก็บาดเจ็บน้อยแผลก็เป็นแผลเล็ก
อ่า
ครับ
ก็จะเหมาะมากๆแล้วมีตัวอย่างอื่นอีกไหมครับ
ครับ หรือในอีกกรณีหนึ่งก็คือว่าสมมติว่าถ้ารากเทียม2ซี่ตัวเนี้ยครับมันอยู่ชิดกันมากๆนะครับ
คือมีรากฟันธรรมชาติสองซี่ชิดมากคือเบียดมากๆเลย
ใช่ครับ ตำแหน่งที่เราฝังได้ก็คือจะเป็นตำแหน่งเดียวเดที่เราฝังได้เอียงนิดเดียวโดนรากแล้วครับ
โห คือตอนฝังนี่กั้นหายใจไหม
การหายใจ
โอ้โห พี่หมอนี่เกรงเลยเนี่ย
นั่งไม่ติดเลยครับต้องยกตัวขึ้นได้ฝังรากฟันเทียมโอเคมันก็จะทำให้เราช่วยได้ตำแหน่งที่มีความคลาดเคลื่อนได้น้อยแล้วก็ความเสี่ยงกับคนไข้ก็จะลดลง
จริงๆนึกภาพเหมือนเราจะ อธิบายให้ผู้ชมทางบ้านฟังง่ายๆคือเหมือนเราจะตอกตะปู
ใช่ครับ
แล้วกระดูกกับรากเทียมเนี่ยเหมือนตอกตะปูบนไม้ที่มันปริแตกได้มันไม่ได้แข็งขนาดนั้น
ใช่ครับ
เพราะหมายความว่าถ้าเรา จับเอามือจับแล้วนึกภาพในปากมันแบบ
ยากกว่า
มันพลาดไม่ได้มันยากกว่าอีกเพราะฉะนั้น แคบๆเล็กๆอย่างเงี้ย
ใช่
คือถ้าพลาดทีนี่เสียหายหนัก
เสียหายหนัก
ถ้ามีการมีกายก็โหสำคัญมาก
ช่วยได้เยอะครับ
ผลลัพธ์มาสวยมาก
ใช่ครับ
นะครับโหตื่นเต้นมากๆเลยแล้วมีเคสอะไรอีกไหมครับที่แบบมาใช้ได้อีก
โอเคในเคสกรณีที่คนไข้ทำเป็นลักษณะของ overdenture หรือว่าการทำรากฟันเทียม
overdenture หลายคนอาจจะงงว่า overdenture คืออะไรเดี๋ยวย้อนกลับไปดูคลิปพี่หมอได้ก็คือการ
ใช่
ฝังรากเทียมเพื่อล็อกกับฟันปลอมก็คือเอาฟันปลอมมาล็อกกับรากเทียมไปย้อนดูคลิปได้เดี๋ยวน้องวุฒิ insert ให้ดูนะครับก็กลับไปดูว่า overdenture คืออะไรแล้ว overdenture หมอคิดจะทำไงต่อครับ
Overdenture ก็คือเราสามารถวางแผนฝังรากฟันเทียมโดยเฉพาะสมมติถ้าเราทำข้างบน4ตัว
ครับ
เราก็ปุ๊บวางในคอมพิวเตอร์เลยเพราะเราฝังตามตำแหน่งที่คนไข้มีกระดูกอยู่แล้วเคสแบบนี้ไม่ต้องเปิดตัวเหงือกเลยครับ
โห
เราสามารถใส่รากเทียมลงไปได้
พูดง่ายๆคือ
ในเหงือกตรงนั้นได้เลย
อย่างพี่หมอเองจะฝังรากเทียมเคส overdenture นี่คือเปิดเหงือกแบบโอ้ซ้ายขวาคือกว้างหน่อยก็คนไข้ก็อาจจะมีการระบมเกิดขึ้นแต่ถ้าเป็นอย่างนี้ก็แทบจะไม่ระบมเลยตำแหน่งก็แม่นยำโอ้
ใช่ครับจากประสบการณ์ที่ทำมาก็คือตำแหน่งค่อนข้างตรงกับแผนที่เราวางแผนไว้เลยแล้วก็คนไข้บาดเจ็บน้อยไม่จำเป็นต้องตัดใหม่ด้วยซ้ำ
อ๋อ สุดยอดอย่างเคส
ครับ
overdenture ก็อาจจะเริ่มเขาเรียกว่าเหมาะเลยแหละแต่อาจจะต้องมีข้อจำกัดบ้างเช่นคนไข้ต้องมีฟันปลอมมาก่อนหรือเปล่าครับ
ใช่ครับคนไข้จะต้องมีฟันปลอมไว้ก่อนเพื่อเป็นแนวนำสำหรับการฝัง
เป็นแนวนำใช่ไหมอ๋อ
ถูกต้องเพื่อให้รู้ว่าฟันจะขึ้นตรงตำแหน่งไหนบ้างมีการกระจายแรงแบบไหนบ้าง
ไม่ใช่ว่าทุกเคสแบบเหมาะสมอันนี้คือขึ้นอยู่กับวิจารณญาณเลยอย่างเคสที่มานี่เห็นว่าดีไซน์เป็นพิเศษด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ตัวนี้เราทำออกมาเป็น2ชั้นก็คือจำลองออกจากตำแหน่งฟันปลอมของคนไข้ด้วยแล้วก็ ถอดตัวฟันปลอมออกแล้วก็เหลือแต่ตัวแนวนำอย่างเดียว
โอ้โห
ถือว่าเป็น
พูดง่ายจริงๆคือในการออกแบบ stent เนี่ยไม่ใช่ว่าเฮ้ยสักแต่ว่าวางฝังคือมันต้องเอารูป CD เอาฟันปลอมมา
เอาฟันของคนไข้
แล้วก็เอา3มิติกระดูกเป็น3มิติเป็น CT สแกนมา merge กัน
ใช่ครับ
เลือกตำแหน่งฝัง
ใช่ครับ
แล้วก็ต้องมาวิเคราะห์อีกว่าจะวางตัวไกด์ยังไงให้มันออกมาสวยงามเพราะฉะนั้น
ถูกต้องครับ
การ สื่อสารระหว่างหมออย่างหมอเสียกับ technician ก็คือสำคัญมาก
ใช่
อ๋อ
เคสแบบนี้จำเป็นจะต้องวางแผนไว้ก่อนเพราะว่า เราจะต้องเห็นภาพจบก่อนแล้วเราก็มาวางแผนว่าตำแหน่งไหนเป็นตำแหน่งที่เหมาะสมกับคนไข้ก่อนกรณีแบบนี้เรารอก่อนได้ประโยชน์มากที่สุดครับ
เพราะว่าการผ่าตัดเร็วเจ็บตัวน้อย
ใช่ครับ
สุดยอดเลยครับนี่เป็นน้ำจิ้มที่วันนี้แบบมาสัมภาษณ์ก็พอดีหมอเสียมีเคสอยู่ในโทรศัพท์พอดีถ่ายรูปมาให้ดูโอ้สุดยอดมากๆเลยครับอ่ะทีนี้โหทุกอย่างดีหมดเลยมาถึงบทสรุปดีกว่าว่า Digital Guide กับการฝังรากเทียมเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับหมอเสีย
ก็อาจจะต้องบอกท่านผู้ชมว่า Digital Guide เนี่ยเป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่ซึ่งได้รับความนิยมมากขึ้นครับในปัจจุบันแล้วก็ข้อดีของตัว
ครับ
Digital Guide เนี่ยก็คือทำให้เราสามารถฝังรากฟันเทียมได้แม่นยำขึ้นร่วมกับบาดเจ็บน้อยลงประโยชน์ก็เกิดขึ้นกับคนไข้มากขึ้นครับข้อเสียก็อาจจะต้องมีเรื่องของค่าใช้จ่ายการใช้เวลาที่มากขึ้นแล้วก็อาจจะต้องมีข้อมูลที่คนไข้จะต้อง ให้กับคุณหมอเพิ่มเติมเช่นภาพในช่องปากเช่นเอ็กซเรย์3มิติครับสำหรับการวางแผน
ก็จะมีขั้นตอนที่เพิ่มขึ้นค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นนิดนึงแต่ว่าคุณประโยชน์นี่มันค่อนข้างเยอะ
ถูกต้อง ใช่ครับ
ครับทั้งนี้ทั้งนั้นนี่ก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของคุณหมอ
ใช่ครับ
คำนี้ที่หมอพูดยากเลยขึ้นอยู่กับวิจารณญาณระหว่างคุณหมอที่ทำให้คุณเนาะครับใช่ไหมครับว่าจำเป็นไหมแน่นอนทำก็ดีแต่อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นนะครับงั้นเราวันนี้เราฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับขอบคุณพี่หมอเสียมากๆนะครับสำหรับความรู้เรื่อง Digital
ใช่ครับ ใช่ครับ ขอบคุณครับ สวัสดี
Implant Guide ใช่ไหม ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่หมอโชคและทีมงานด้วยนะครับสำหรับวันนี้เท่านี้ก่อนสวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ